ครั้งแรกที่ลงทุนเหรอไม่คิดว่ามันจะมาถึงจุดนี้นะแฟนก็ยังไม่อยากให้ทำนะ ร้านสะดวกซักเนี่ยก็ยังค้านๆกันอยู่เพราะว่าอย่างเราทำธุรกิจอสังหามาเนี่ยหรือว่ามีกำไรละแต่ไม่เคยทำแบบนี้แต่เอ๊ะเราทำแล้วแบบนี้มันได้แฟนก็สนับสนุนตอนนี้อืมว่ามันใช้ได้ ผมพิสิทธิ์แก้วแจ่มเป็นพนักงานประจำครับแต่ก่อนทำงานบริษัทเกี่ยวกับรับเหมาแรงงานก็คือตอนนี้มีธุรกิจหลายอย่างทั้งเกษตรทั้งอพาร์ตเมนต์ร้านอาหารประมาณนี้ครับเริ่มจากอพาร์ตเมนต์ก่อนมันมีกำไรแต่ก็ไม่มากมันก็ยังดีกว่างานประจำ แล้วพอดีไปเจอร้านสะดวกซักจัดบูธเต็มไปหมดเลยมีเปรียบเทียบครับแบรนด์อื่นหลังหนึ่งปีแรกมันจะต้องจ่ายค่าการตลาด marketing ค่อนข้างจะเยอะต่อเดือนก็มามาคุยที่ What Enjoy ดูซึ่งตัวแรกไม่รู้จักเลย What Enjoy คือร้านสะดวกซักในในในแบบไหนพอดีมาคุยกับคุณเอเขาคุยดีแล้วก็เปิดเผยข้อมูลให้เราฟังหมดเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำแบรนด์นี้ พอทำแล้วปุ๊บอ้าวมันใช่กับการลงทุนเท่านี้แต่เงินที่กลับมามันได้อะเราว่ามันได้นี่ปีที่สามแล้วครับมันน่าจะคืนทุนอยู่ที่ประมาณสามปี ตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างร้านสะดวกซักค่อนข้างจะเยอะการจะแย่งลูกค้าเขาเราก็ต้องมีเครื่องซักผ้าดีแบรนด์ที่คนยอมรับได้ว่าว่ามันมันดังแบรนด์เนี้ยอิเล็กทรอนิกส์ครับเพราะเคยใช้เราคุณภาพค่อนข้างจะจะอยู่ได้นานกว่าแบรนด์อื่นน้ำยาดีน้ำยาอีโคแลบความสะอาดลูกค้าโอเคเพราะซักแล้วสะอาดทุกสามเดือนจะมีการล้างเครื่องอะไรที่เสียเราก็แจ้งเปลี่ยนให้ทุกสามเดือนเรื่องมีปัญหาหลังสามทุ่มไปแล้วก็จะมีพวก call center คอยรับเรื่องว่าเกิดปัญหาอะไรเครื่องมีปัญหายังไงเขาก็ฝากเบอร์ไว้วันรุ่งขึ้นผมก็โทรกลับบริหารจัดการก็ส่วนมากต้องยกให้แม่บ้านตั้งแต่พับผ้าบริการลูกค้าอยู่บริการลูกค้ายันสองทุ่มสามทุ่ม เคล็ดลับอื่นๆเราก็มียิง ad บ้างยิงผ่าน Facebook แล้วก็กำหนดพื้นที่ว่าเราจะยิงแค่ไหนตรงนี้เป็นศูนย์กลางก็ยิงแค่ห้ากิโลแค่นี้ครับ ถ้ามีเงินสักก้อนเป็นธุรกิจน่าลงทุนเพราะกำไรค่อนข้างจะดีถ้าเทียบกับเราไปทำอาคารพาณิชย์หรือว่าอพาร์ตเมนต์ร้านสะดวกซักดีกว่ากำไรดีกว่ากับอันนี้ถ้าเราลงทุนไปก็กำไรเท่ากันดูแลมากไม่ต้องไปซ่อมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยถ้าอยากสำเร็จต้องกล้าลงทุน